สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด สี่จุดแปด นะครับ ในเรื่องของการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย หรือเขียนทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ ในแบบฝึกหัดนี้นะครับ เราก็ จะมีความเชื่อมโยงกับเรื่องของเศษส่วนนะครับ ที่มีส่วนเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนก็อย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาดูกัน โจทย์ให้เราเขียนเป็นทศนิยมนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ร้อยละสาม ร้อยละ ร้อยละสามนะครับ ถ้าเราเขียนในรูปเศษส่วนก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เศษ สามส่วนด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ถ้ามีส่วนเป็นหนึ่งร้อย ถ้าเปรียบเทียบกับหนึ่งร้อย จะต้องเป็นทศนิยม สองตำแหน่งใช่ไหมครับ อ่า ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็จะมีเลขสามใช่ไหมครับ อ่า ศูนย์ใช่ไหมครับ อ่า สองตำแหน่งแล้วก็ใส่จุด ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ต่อมาร้อยละสิบสอง ก็ต้องสองตำแหน่งใช่ไหมครับ อ่า สิบสอง ตอนนี้มีสองตัว แล้วก็ใส่จุดสองตำแหน่งแล้วก็เติมศูนย์ ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับ ต่อไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เปรียบเทียบกับหนึ่งร้อยอยู่ดีใช่ไหมครับ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งร้อยอยู่ดี ก็เอาห้าลงไป ได้แค่ตำแหน่งเดียวเติมศูนย์ด้านหน้า ได้สองตำแหน่งแล้วก็เติมจุดเติมศูนย์ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ต่อไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็มี เลขสองกับเลขสี่ อ่า ได้สองตัวแล้วนะครับ นักเรียนก็ใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ร้อยละยี่สิบ อ่า ร้อยละยี่สิบ นะครับ มาดูซิ อ่า มีเลขสองตัวแล้วนักเรียนก็ใส่จุดเติมศูนย์ได้เลย ก็เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ต่อไปร้อยละสามสิบสาม นะครับ สามสิบสาม ก็ได้สองตัวแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนก็ใส่จุดเติมศูนย์ก็เป็น ศูนย์จุดสามสาม นะครับ ต่อไปร้อยละสี่สิบห้า อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือร้อยละสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ดูได้สองตำแหน่งแล้วนะครับ นักเรียนก็ใส่จุดเติม ศูนย์ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ต่อไปร้อยละร้อยนะครับ ร้อยละร้อยใช่ไหมครับ อ่า ร้อยละร้อย อ่า ทศนิยมต้องเป็นสองตำแหน่งใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่จุด อ่า ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อไป แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดสิบเก้า นะครับ ได้สองตำแหน่งแล้วเราก็เติมจุด อ่า ด้านหน้าไม่มีเราก็เติมศูนย์ก็เป็น ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ต่อไปร้อยละยี่สิบเอ็ด อ่า ร้อยละยี่สิบเอ็ด อ่า ได้สองตำแหน่งแล้วใช่ไหมครับ ก็ใส่จุดเติมศูนย์นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แป๊บเดียวเห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดู กันนะครับ ใน ข้อที่สองใหญ่นะครับ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่าง มีทั้งเป็นเศษส่วน เป็นทศนิยม และก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยละยี่สิบสี่ อ่า ก็คือเศษ ยี่สิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า ก็จะเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดสองสี่ ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสองสี่ อ่า ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ง่ายๆเลยครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ร้อยละแปด ก็คือเศษแปดส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ อ่า เป็นทศนิยมก็มีแปดใช่ไหมครับ ยังไม่พอก็เติมศูนย์ เพราะส่วนเป็นหนึ่งร้อย ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ อ่า ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ร้อยละยี่สิบห้า ก็คือเศษยี่สิบห้าส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้า ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ยากนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับ ร้อยละสี่สิบเอ็ด ก็ สี่สิบเอ็ด เศษสี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เศษสี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย อ่า ก็เป็น ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ใช่ไหมครับ หรือก็เป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยว ขอเขียนใหม่ก่อน ติดกันเกินไปนะครับ อ่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ร้อยละร้อย ก็คือเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ อ่า หรือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่หก ร้อยละแปดสิบห้า ก็เป็นเศษ แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดแปดห้า อ่า หรือก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อไป ร้อยละสิบเจ็ด ก็เศษ สิบเจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อ่า แล้วก็ สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ต่อไปร้อยละเก้า ก็เศษ เก้า ส่วน หนึ่งร้อย ศูนย์จุดศูนย์เก้า ใช่ไหมครับ อ่า หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปร้อยละยี่สิบ ก็เศษ ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ก็เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ อ่า ถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนะครับ ร้อยละสามสิบสอง อ่า ก็เป็นเศษ สามสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ก็ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ ก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่า สำหรับเรื่องนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ในแบบฝึกหัด สี่จุดแปด นะครับ ยังไงก็ฝากนักเรียนช่วยติดตามคลิปต่อไปนะครับ แบบฝึกหัด สี่จุดเก้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ